สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ ไฟล์เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์เทมเพลต lower third เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแนว lower third ใส่ข้อความแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบมีเมาส์ลาก มีกรอบ มีอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบแนวๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะแก้ไขยังไง แล้วมันก็จะใช้งานยังไง มันแก้ไขอะไรได้มากมายขนาดไหนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนเลยนะ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ เอ่อแยกไฟล์ลงที่นี่ แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาแตกไฟล์นะ แล้วก็วางไปเลย กดตกลง พอได้ไฟล์มาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะ อ่ามาถึงเนี่ยอันดับแรกเนี่ยในคอมเพื่อนๆเนี่ยก็ควรจะต้องมีฟอนต์คณิตนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็ดับเบิลคลิกเข้าลิงก์นี้ไปดาวน์โหลดได้เลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ลงฟอนต์ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะแค่แจ้งเตือนอะไรเกี่ยวกับไม่มีฟอนต์อะไรแค่นั้นเองนะ ไม่มีปัญหานะ แต่ผมว่าลงไว้จะดีกว่าเป็นฟอนต์ฟรีนะของ Google Font นะ เพื่อนๆไปโหลดมาลงก่อนได้เลย พอลงฟอนต์เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะปุ๊บอ่าในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น lower third ผมให้มาอยู่ สาม ไฟล์แล้วกันนะ สาม ไฟล์ก็เป็น สาม รูปแบบอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าไอ้สามรูปแบบนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะ ก็พอเพื่อนๆได้ไฟล์อย่างนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆมาหาแถบกราฟิกด้านบนนะ แล้วก็กดเข้ามาเลยแถบกราฟิกนะ แล้วก็มันจะมี Essential Graphic ตรงนี้ให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์มาใส่ได้เลยนะ ลากไฟล์ก็คือไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยลากมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ลากมาใส่ปุ๊บอย่างนี้เลย รอกระพริบนิดนึง แล้วเราก็เลื่อนหา ตัว L lower third นะ ตัว L นี่ครับ อ่า lower third title วี สามจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม นะ มี สาม ตัวเดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆดูนะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์นี่แหละ ลากมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ปล่อยปุ๊บ อ่า เห็นไหม แค่นี้เอง มาแล้ว แล้วก็ เออ เดี๋ยวผมลากลงมาให้หมดเลย อ่า ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวสั้น ผมบอกก่อนว่าไอ้ตัว lower third ในคลิปนี้เนี่ยผมสร้างมาในขนาด โฟร์ เค นะ แล้วก็กรอบของมันเนี่ยไม่สามารถขยายได้นะ ผมถึงทำมาให้เพื่อนใช้ สาม รูปแบบนะ ก็คือแบบที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบแนวนอนยาวๆกว้างๆกว่าไอ้ตัวแบบแรกนะ แบบแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอาจจะใช้กับตัวข้อความอ้วนๆหน่อยนะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้แบบข้อความที่เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นตัวผอมๆ ตัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่กันนะ เอาไปเลือกใช้กัน แล้วก็ไอ้ตัวที่สองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบข้อความสั้นๆหน่อยละกันนะ อ่า กรอบมันเนี่ยมันไม่สามารถขยายได้นะ เพราะว่า มันการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะ เกี่ยวกับไอ้จุดพวกนี้ที่มันเลื่อนออกมาเนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเลื่อนได้นะ ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเกิดผมหาวิธีได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำแบบให้ง่ายกว่านี้แล้วกัน แต่คือตัวพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้นี่แหละ เพราะว่าผมทำมาให้ถึง สาม ขนาดนะ อ่า ใครต้องการแบบอยากได้แบบ lower third เท่ๆ ไปขึ้นข้อความเท่ๆ อะไรเงี้ย เอาไปใช้ได้เลยทันทีนะ โหลดไปใช้ได้เลย อ่า แล้วก็มาถึงวิธีการปรับแก้นะ เออ ในโปรเจกต์ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูตอนนี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดใครลากไปใส่ในโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย เพื่อนๆทำการย่อตรงสเกลก่อนได้เลยนะ ย่อตรงสเกลเนี่ยของเพื่อนๆมาเนี่ย สมมุติ มันอาจจะใหญ่ขนาดเนี้ย เพื่อนๆทำการลดสเกลลงไปได้เลยอย่างเงี้ย อ่า ลดลงไป ลดลงไปตามใจชอบได้เลยนะ อ่า ตรงเนี้ยแล้วแต่ก็มาที่วิธีการปรับแก้ไขแล้วกัน ก็กดที่ตัวไฟล์เทมเพลตเนี่ย ไอ้ด้านข้างตัวนี้เนี่ยมันก็จะเด้งมานะ เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะ อ่า ผมจะแก้ไขเป็นอะไรดี เออ เดี๋ยวผมเปลี่ยนข้อความ อ่า วิธีการเปลี่ยนข้อความเนี่ยก็จิ้มตรงข้อความนี้ได้เลยนะ อ่ะ ผมก็พิมพ์ข้อความไปเนี่ยครับ แค่นี้เอง อ่ะ พอเราลองเล่นดูเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ เพย์ไป ปึ๊บ อ่า เป็นเมาส์ลากลงมา แล้วก็ดึงกรอบมาอย่างนี้ แล้วก็ตัวข้อความเนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนเข้ามาอย่างนี้ อ่า แล้วก็ไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถดึงยืดเข้ายืดออกได้หมดเลยนะ ดึงยืดเข้ายืดออกเนี่ย มันก็ยังสามารถเล่นได้ ยังมี transition ของมันอยู่นะ เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆดึง trim เข้า trim สั้น trim ยาวอะไรเงี้ย ทำได้หมด อ่า ผมทำไฟล์เทมเพลตออกมาให้ใช้แบบ อย่างง่ายแล้วก็อย่างเท่อะไอตัว lower third แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆไปหาที่ไหนเนี่ย ก็ยังไม่มีแน่นอนนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมจะทำขายก็ได้นะ แต่ผมก็ทำมาแจกให้เพื่อนๆใช้ฟรีๆ เอาไปใช้กันได้แบบ อย่างเท่อะใครอยากได้ก็เอาไปใช้กันได้หมด อ่ะ กดที่ตัวที่ไฟล์มัน แล้วก็มาดูว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้าง อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันแก้ไขได้เยอะมาก เยอะมากจนแบบโอ้โห กว่าจะทำได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆ แล้วนี่ทำออกมาถึงสามไฟล์นะ อ่ะ ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะแยะมากมายมาที่วิธีการแก้ไข อ่ะ ผมจะเปลี่ยนฟอนต์ให้เพื่อนๆดู เอาเป็นฟอนต์ เอ่อ ฟอนต์ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ฟอนต์ตัว ตัวอ้วนๆหน่อย ตัวนี้ อ่า อ้วนไป ผมเอาตัวตัวนี้ อ่ากำลังสวย เปลี่ยนฟอนต์เสร็จแล้วก็ขยายขนาดนิดนึง อ่า ประมาณนี้ โอเคไหม แล้วก็ อ่า สีข้อความชอบไหม ชอบไม่ชอบ เปลี่ยนสีได้หมด อ่า เปลี่ยนเป็นสีดำ อะไรก็ว่ากันไปนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า ตำแหน่งข้อความเนี่ย มันก็จะมี อ่า เลื่อนบน บน เลื่อนลงล่าง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรเงี้ย แต่ซ้ายขวาเนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเลื่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กึ่งกลางนะ ไอตัว lower third นี้เนี่ยมันก็น่าจะค่อนข้างให้มันกึ่งกลางจะดีกว่า อ่ะแล้วก็เงาข้อความเนี่ยผมใช้เป็นแบบ เอ่อ เปิดปิดได้ด้วย อ่ะถ้าเกิดใครไม่อยากได้เงาเนี่ยก็ปิดไปเปิดไป แล้วก็ยังสามารถปรับแก้ไขเงาได้ เห็นไหมอ่า เงาปรับแก้ไขกันปกติเลยนะ ตามสบาย แล้วก็มาในส่วนของสีกรอบ สีกรอบก็คือไอตัวกรอบสีฟ้าๆนี้เนี่ย เพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นสี เอ่อ เอาสี สีนี้ไปเลย สดๆ อ่า เห็นไหม เปลี่ยนสี ขนาดเส้นกรอบเนี่ยก็คือไอเส้นกรอบสีฟ้า ที่เราเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเนี่ย เราก็ขยายขนาดเส้นมันได้นี่ครับ เห็นไหม อ่า แต่มันหนาๆ ผมว่ามันไม่ค่อยสวย ผมอาจจะเอาสัก ยี่สิบ ลองดูกัน อ่ะ ยี่สิบ ใส่ไปเพื่อให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดๆนะ ใครอยากจะให้มันเส้นเล็กๆบางๆ อย่างแบบเสมือนจริงจริงๆอ่ะ ของจริงจริงๆเนี่ย เวลาเรากดเนี่ย มันจะมีกรอบอย่างเงี้ย อ่ะ สมมุตินะ ผมกดตรงเนี้ย อ่ะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันมีกรอบเนี่ยครับ อ่ะ ผมก็จำลองมาจากไอ้กรอบพวกนี้เนี่ยแหละ เห็นไหม เพื่อนๆ มันจะเส้นเล็กประมาณนี้ อ่า ก็เรามาที่ตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะอยากให้มันเส้นเล็กก็สามารถทำได้ ก็คือมาที่ อ่า ตรงนี้ ขนาดเส้นกรอบเนี่ย ใครอยากได้ เล็กใหญ่ขนาดไหนก็เลื่อนกันไป ผมจะเอาไว้สัก ยี่สิบ ก่อนแล้วกัน ให้เห็นชัดๆนะ แล้วก็สีจุดหกมุม อ่ะ ก็คือสีเนี่ย สีก็คือสีภายในนะ สีขาวที่มันเป็นสีขาวอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นสีขาวอยู่ ใครอยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนไป อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ผมอยากได้เป็นสีขาว แล้วก็ไอ้สีขอบเนี่ย ก็คือเป็นขอบของไอ้สีขาวนั่นแหละ ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าอยู่ใช่ไหม ผมจะเอาให้มันเป็นสีเดียวกับสีกรอบ ก็มาจิ้มกันเลยอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ขนาดขอบจุดหกมุมเนี่ย ก็คือขนาดของไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆหกอันเนี่ย มันเป็นขนาดของมัน อ่ะ อันนี้มันเป็นขนาดขอบ เออ ขนาดขอบพูดผิด ขนาดขอบก็คือผมจะเอาให้ขนาดขอบเนี่ย เส้นขนาดเดียวกันกับไอ้เส้นกรอบนะ ก็คือไอ้ข้างบน ยี่สิบ ตรงนี้ผมก็จะใส่ ยี่สิบ มันก็จะเป็นความหนาเดียวกัน อ่า มันก็จะได้สวยงามอย่างนี้ แล้วก็ขนาดจุดก็คือเป็นตัวขนาดเลยอะ ขนาดถ้าเกิดเพื่อนๆขยายดูเนี่ย อ่า เห็นไหม มันจะเป็นขนาดของมัน แต่ผมว่าใหญ่ๆอาจจะไม่สวย ผมก็อาจจะเอาไว้สักประมาณนี้ ผมเอาแบบให้มันสวยๆเลยดีกว่า ผมก็จะใส่ตรงนี้ไปสักสิบ แล้วก็ตรงนี้สักสิบ อ่า เห็นไหม สวยงาม แล้วก็ไอ้ขนาดจุดเนี่ย ผมจะเอาให้เล็กๆหน่อย ประมาณนี้ อ่า เห็นไหม มันจะเป็นแบบ เป็นแบบลูกเล่นน่ะ เออ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ตัวข้อความเนี่ย ผมเอาตัวบางดีกว่า ตัวมันหนา มันไม่ค่อยสวย ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่า เป็นไง สวยงาม เปลี่ยนสีข้อความใหม่ เป็นสีนี้ อ่า มองไม่ค่อยเห็น สีนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ไอตัวเส้นเนี่ย ผมจะเอาเป็นเส้นสีเดียวกับตัวข้อความไปเลยดีกว่า มันจะได้แบบไม่ต้องหลายสีเกิน มันจะไม่สวย อ่า เห็นไหม ถ้าเกิดมันเป็นสีเดียวกันเนี่ย อ่า ผมว่ามันค่อนข้างสวยละ ก็เพื่อนๆจะไปใส่ข้อความเป็นแบบหัวข้อเรื่องของวันนี้ เป็นแบบอะไรก็แล้วแต่เราก็เลื่อนใช้เลื่อนตรง motion เนี่ย แล้วก็ย่อตรงสเกลนะ อ่า เห็นไหม อย่างเงี้ย หรือใครจะไว้ด้านบนว่าวันนี้เรามา เอ่อ ทำเรื่องอะไร หรือวันนี้เราจะแนะนำอะไร อ้าว เราก็ไปพิมพ์ข้อความพวกนี้ใส่เข้าไปในกรอบนี้ อ้าว แล้วเวลาเล่นเนี่ย มันก็จะเล่นเป็นประมาณนี้ นี่ เป็นไง อ่า มันก็เป็นแบบ lower third ที่ไว้แบบขึ้นขยายความกับแบบที่ที่เราจะทำคลิป หรือเราตัดคลิปอะไรอยู่เงี้ย ก็เอาไปขึ้น หรือใครอยากจะให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ย ก็ไว้ตรงกลางเงี้ย แล้วเราก็เออเอาเป็นแบบพวก background อย่างนี้มาวางเลยก็ได้ อ่ะ สมมุตินะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะ อ่ะ สมมุติเรามาวางงี้ อ่ะ เอ่อ สีขาวไม่สวยใช่ไหม เอาสี อ่า เห็นไหม หรือเพื่อนๆจะไปหาแบบ background เป็นกราฟิกลูกเล่นน่ารักน่ารักเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย เอามาวางเป็น background แล้วเราก็ไว้ขึ้นกับแบบขึ้นอะไรก็แล้วแต่ละกัน อ่ะ ผมนึกไม่ออกแล้วกันว่าเราจะควรจะพิมพ์อะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความอะไร เพื่อนๆจะขึ้นอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย เพื่อนๆจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์กันแล้วกันนะ แล้วก็มาดูที่การแก้ไขต่อแล้วกันนะ เมื่อกี้เรามาถึงไอ้ขนาดจุดแล้วใช่ไหม ขนาดจุดอ่ะ ผมก็บอกไปแล้วนะ แล้วก็ไอ้สี บี จี เนี่ย สี บี จี ก็คือสีไอ้ตัว background ของมันเลยเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนสีได้ สมมุติ เอ่อ อะไร เปลี่ยนเป็นสีให้เพื่อนๆเห็นชัดๆก่อนแล้วกันนะ เป็นสีเขียว อ่ะ เห็นไหม มันเปลี่ยนสีได้ แต่ผมจะเอาเป็นสีขาวแล้วกัน อ่ะ แล้วก็นอกจากมันเปลี่ยนสีได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถปิด background ก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้ background เนี่ย เราปิดไปเลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นทะลุลงไปด้านล่างแล้ว แล้วมันก็จะเห็น background อาจจะเป็น background การ์ตูน background อะไรของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆใส่วางเป็นด้านหลังได้เลยนะ หรือถ้าเกิดเราไม่มี เอ่อ color matte อันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆก็ไปปรับสีปรับอะไรกันเอา ถ้าเกิด background เนี่ยมันกลืนกับตัวข้อความเกินไป แล้วก็ไปปรับแก้ไขอะไรกันเอานะ อ่ะ แต่คือผมทำมาให้สามารถปิด background เราได้ด้วย อ่า แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ background เนี่ยก็เปิดไปประมาณนี้ แล้วก็เงากรอบเนี่ย ตอนนี้มันมีเงาอยู่ ถ้าเกิดเราไม่อยากได้เงาเลยเนี่ย อ่ะ เราติ๊กออก ถ้าเกิดเราอยากได้เงาก็เปิดปิดเปิดปิด อ่า เห็นไหม แล้วก็ยังสามารถปรับแก้ไขได้อีก อ่า สมมุติเราเห็นว่าเงามันน้อยไปเยอะไปอย่างเงี้ย เราปรับเงาใหม่ ตามใจชอบได้หมด อ่า เห็นไหม ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ เออ จริงๆ ตัวที่สองที่สามเนี่ย มันสามารถปรับแก้ไขเหมือนกันหมด อ่า อย่างตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวสั้นเนี่ย เราอาจจะใส่ข้อความสั้นๆ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเป็น เอ่อ ตอนที่หนึ่ง อ่ะ เราก็ไปใส่ข้อความอะไรเราก็ใส่นะ อาจจะใส่แบบสั้นๆ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรไป อ่ะ อ่า ประมาณนี้ โอเคไหม หรือจะเป็นแบบวันที่หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อี พี ศูนย์หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง หรือจะข้อความอะไรก็ไปใส่กันเอานะ นึกไม่ออกแล้ว อ่ะ ผมนึกไม่ออก อ่ะ ผมใส่วันที่หนึ่งแล้วกัน อ่ะ วันที่หนึ่งง่ายๆ อ่ะ แล้วเราก็ไปแก้ไขกันปกติได้เลยนะ เออ มัน มันแก้ไขเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ละอันเนี่ย ก็ไอตัวอันที่สามก็เหมือนกันนั่นแหละ เออ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เหมือนกันทั้งหมด ตรงเนี้ยเหมือนกันทั้งหมด แต่คือไอตัวอันที่สามนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบออกแนว เอ่อ ด้านบนล่างเนี่ย ความสูงเนี่ย มันอาจจะน้อยกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมเอามาซ้อนกันทั้งสามตัวเลยแล้วกัน อ่ะ ผมซ้อนมาให้ดูเลย ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ เอ่อ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อ่ะ ซ้อนกันแล้วนะ ตอนเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาอันที่หนึ่งไว้บน อ่า อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อ่ะ อันที่สามเลื่อนลงล่าง อ่า เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมความแตกต่าง ไออันที่สามเนี่ย ด้าน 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 ด้านบนล่างเนี่ย ด้าน ด้าน เขาเรียกว่าความสูงของมันอ่ะ เออ ความสูงของมัน มันจะน้อยกว่า อ่ะ ผมซ้อนกันอย่างนี้เลย จะเห็นชัด ก็เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะได้แบบแนวกว้าง อยากได้แบบแนวกว้าง อยากได้แบบแนวอะไรเงี้ย สามตัวนี้ความแตกต่างของมันคือแค่นี้ แล้วก็การปรับแก้เนี่ยเหมือนกันทั้งหมด อ่า เหมือนกันทั้งหมดเลย เห็นไหม เหมือนกันทั้งหมด แล้วก็ เออ ในคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่สามตัว ถ้าเกิดใครอยากได้แบบไหนเนี่ย หรืออยากได้รูปแบบไหนก็ได้ หรืออยากได้อะไรก็ได้ที่สามารถพอที่จะทำเป็นเทมเพลตได้เนี่ย เพื่อนๆอยากได้แบบไหนเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาแนะนำผมแล้วกัน ถ้าเกิดผมสามารถทำได้เนี่ย ถ้าเกิดผมมีปัญญาพอที่จะทำออกมาเป็นเทมเพลตได้เนี่ย ผมจะพยายามทำมาแจกให้เพื่อนๆใช้แล้วกันนะ จริงๆไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ทำยากหรอก แต่คือถ้าเกิดจะทำให้แบบใส่อะไรแก้ไขอะไรเนี่ย ลูกเล่นอะไรเงี้ย ใส่เข้ามาเนี่ย มันก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลาประมาณนึงเหมือนกันนะ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบทำวันสองวันแล้วมันจะออกมาได้อย่างนี้เลยนะ ผมทำอยู่หลายวันนะ แล้วก็ทำเสร็จเซฟออกมาลอง ทำเสร็จเซฟออกมาลองอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ค่อนข้างใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะ กว่าจะได้ออกมาแต่ละแบบ กว่าจะได้ออกมาแต่ละตัวเนี่ย บางทีบางตัวเนี่ยใช้เวลา สองสาม อาทิตย์ หรือเป็นเดือนเนี่ย คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง ออกมาเล่นยังไง เอามาให้เพื่อนๆใช้ยังไง ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานาน ก็ถ้าเกิดใครคิดรูปแบบอะไรออก หรืออยากให้ผมทำแนวไหน อยากให้ทำลูกเล่นแบบไหน อยากเพิ่มเติมแนะนำติชม หรือไฟล์อันนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรตรงไหนเนี่ย เพื่อนๆคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าเกิดไฟล์นี้เนี่ยมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ สามารถแนะนำติชมแจ้งผมมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ